แม่ลูกที่สองตรงนะครับแต่แรงไปนิดเดียว
วิน rebound ส่งไปที่ไททันครับไททันดึงจังหวะก่อนนะครับตอนนี้ half spin ครับโอ้สวยงามจริงๆครับ และไททันกำลังคุกครับตอนนี้ double step back โอ้
โอ้โห
ยไททัน
เกินเด็กครับลูกนี้ครับ
แหมไททันนี่โดนประกบสองตัวครับ น้องเช ประกบติดพี่ไททันครับพี่ไททันไม่สน step back โอ้
โอ้โหดึง มา โอ้โหไฮไลท์ครับลูกนี้
อะไร
step back ยิงลูกนี้ต้องไฮไลท์ล้วนๆเลยครับ
โอ้โห กลับมาก่อนที่กันครับการได้เหมือนเดิมไม่กลัวดันเต้ครับแหม ดันเต้สูงแค่ไหนนะครับกันก็เลือกที่จะลุยเข้าไปครับ แล้วลูกนี้ได้แล้วครับกันโอ้โหซื้อว่าโอ้โหกันครับแหม่ตัวเปลี่ยนเกมจริงๆครับน้องกันครับ ยังไม่ลงครับ rebound ได้หรือเปล่าอันนะเก็บลูกของตัวเองได้ ขอสกินจากอันนะแหม่นี่ครับอย่างที่บอกอันนะ connection and one อันนะ connection เกิดขึ้นแล้วครับแล้วเราจะได้เห็นอย่างนี้อีกทั้งเกมครับสองคนนี้เชื่อมกันจริงๆครับทั้งชื่อทั้ง play ครับแหม ส่งสวยงามครับสไตล์การเล่นตรงข้ามกันครับเจอกัน
คือโดดเด่นในวงในกับโดดเด่นในวงนอกแล้วครับ extra point ลงไปครับ โอโซนหนีฮารุไปได้ครับแต่เจอเคเดนแล้วมีพี่ดังมารับบอลดังรับบอลแล้ว spin มาทีหนึ่งแล้วโอ้โหดังขึ้น floater ด้วยขวาเรียบร้อย
โอ้โห โอ้ โห ไฮไลท์ครับเพลงนี้ครับ
โอ้
บอลอยู่ที่กันครับ การลากขึ้นมามีสกรีนตรงกลางและยิงสามแต้มไวเลยครับ
แบงแบ
โอ้โห
ง
ทำท่าไนท์ไนท์ของเคอรี่ด้วยครับ
โอ้พี่กันครับโอ้โหสิบสองแต้มเหมาไปคนเดียวครับ
อันนากระชากเข้ามาแล้วแล้วเจอขุนพลเข้าเหลี่ยมซ้ายแม่ลูกนี้แรงไปยูริวางมา ขึ้นมาเร็วครับยูริยูริขึ้นมาสวยแล้วหลุดมายู ริ สุดยอดครับ โอ้โห
บอลส่งเข้ามาให้กับพี่กัน กันครอสมาทีหนึ่งฝากไว้ที่เติ้ล ไปเติ้ลให้กับคลอส คลอสมองแล้วสามคะแนนดื้อๆเลยคลอ
ว้าว
ส
โอ้ โหไอมาตรงนี้โอ้โหเกมรับของบีทมาเร็วจริงๆแล้วแท็กเตอร์ควบเร็วมา หนึ่ง สอง spin move วางขวาเรียบร้อยครับ
โอ้โห
ไฮไลท์ครับ
โอ้โหวางขวาได้ดีเอาแล้วจะ full court ต่อและเป็นพี่เกียร์ตัดบอลมาแล้วสุดท้ายได้ฟาวล์
เจอจานเกียร์บี้อยู่ครับแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห